สวัสดีครับ พี่น้องช่วงเย็นเย็นนี้ จะพามาหมัก แคปหมูกรอบกัน นี่ครับทำการหั่นหมู ทำการหั่นหนังหมูนะฮะ หั่นหนังหมูเป็นชิ้นๆพอค่ำงามๆล่ะครับ ต่อไปก็จะเป็นการหมักเนาะ ใส่ นี่ รสดีลงไป นะครับใส่รสดีลงไป
ผงนัว
ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องหมู13กิโลครับ หมู13กิโล
น้ำตาล
ตามด้วยน้ำตาลทราย พอประมาณครับสังเกตเบิ่งเอาเลยพี่น้อง
สูตรบ่ได้ตายโตแล้วแต่หมูหน่อยหมูหลาย ใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไป
ใส่งา
ใส่งาลงไป
ใส่แป้ง
ต่อด้วยใส่แป้งครับผม ใส่แป้งลงไปกะเบิ่งว่า หมูเฮาหลายปานใดก็ใส่ให้มันพอดีกันงามๆนะครับ เสร็จแล้ว จังไรต่อไป
เหยาะน้ำนิดนึง
ใส่น้ำเปล่าเฮาเนี่ยน้ำเปล่าสะอาดเฮาลงไป ต่อไปก็เป็นการชงครับ
ป้อมกระทะนิดนึง ปิดแก๊ส
แม่ค้าเฮาก็ กำลัง สิติดเตา
เตรียมกระทะใส่ห้อง
ซะก่อนครับ วอร์มกระทะไว้มันร้อนจังหน่อย ต่อไปก็เป็นการคลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ ที่เฮาใส่ ผงหมักผงปรุงไปบางนึงก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันกับเนื้อหมูครับพี่น้อง มันเข้ากันกับหนังหมูเลยพี่น้องเลย ขั้นตอนนี้ก็ คลุกเคล้า ให้มันเข้ากันให้เรียบร้อย เข้าไปเรื่อยๆ ผู้มันก็เฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ คันผู้บ่มันก็
ถิ่มตัดมีดเด้
เฮ็ดทิม ว้ายลวงเฮ็ดลวงร่องใหม่ๆก็ทิม หมูบ่หน่อยล่ะครับหนังหมูครับพี่น้อง ช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาเนาะ ทิมหนังหมูบ่หน่อย ห้วยว่ามัน ทิมเป็นทิปโตผมว่าหนังหมู เอาไปมึง
อืม
อิ่มบักนาคกับบักคุ้นครับอิ่มกินจนเบื่อ คลุกเคล้าไป การหมัก แคบหมูกรอบเนาะพี่น้อง บ่ได้มีสูตรตายตัวแล้วพี่น้องเด้อดูน้ำปริมาณเนื้อหมูครับพี่น้อง ก้าวเบิ่งเอา บ่ได้เฮ็ดสูตรตายตัวครับมือหมูหน่อยหมูหลายครับลังมือ30 โลก็มี ลังมือ20 โลก็มีมือ10 โลก็มีครับ ลังมือมา8 โลก็มี แล้วแต่ไล่หนังหมูมาครับผม
ปล่อยไว้สักครู่
คลุกเสร็จเรียบร้อยคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยก็ พักทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ครับผมติดตาม ชม EP ที่ 2ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะพักหมูถิ่มไว้ สักครู่หนึ่ง แล้วจังมา ต่อเลย EP 2เนาะพี่น้อง ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามให้ทีมงานระบบเสียงกิตติพงษ์ Music เด้อพี่น้องเลย ขอปิดคลิป EP 1ไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ